แฮมสวัสดีครับ วันนี้ทุกคนมาอยู่กับรายการ Mr.BenzTalk a story กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่การเดินทางครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยปริศนาและความลึกลับนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความสยองขวัญ ที่จะพาคุณย้อนกลับไปในอดีตของลอนดอนในปี 1888 กันนะครับ พร้อมกับสำรวจหนึ่งในตำนานที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของประวัติศาสตร์ นั่นก็คือ แจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองนะครับผมวันนี้มาขอเสนอตอนเรื่องม่านแห่งเงามืดนะครับ จะเป็นยังไง ไป ความลับในเงามืดและเสียงหวีดร้องในยามค่ำคืน ในถนนไวท์แซแปร์ในเมืองลอนดอน ซึ่งหมอกเกาะติดกับหินปูนถนนเหมือนผ้าคลุมและ ตะเกียงก๊าซกระพริบไปมาในแสงที่หายไปในปี 1888 เป็นช่วงเวลาความหวาดกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่ง ชื่อของแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับกลายเป็นชื่อที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวของคนสมัยนั้น เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการค้นพบร่างหญิงสาวที่ถูกฆ่าอย่างโหดร้าย ในซอยที่เต็มไปด้วยความสกปรกของไวท์แซแปร์นั่นเองนะครับ เหยื่อคนนี้คือแมรี่แอน เธอถูกฟันและเปิดพุงด้วยความแม่นยำที่บ่งบอกถึงความชำนาญและความบ้าคลั่ง และความโหดร้ายของการฆ่าทำให้เกิดคลื่นความตกใจไปทั่วทั้งย่าน และเมื่อมีร่างของเหยื่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ชื่อของแจ็คเดอะริปเปอร์ก็กลายเป็นสิ่งที่ฝังลึกในจิตใจของประชาชนในลอนดอนนะครับ แจ็คเนี่ยผู้ซึ่งตัวตนที่แท้จริงเนี่ยยังถูกซ่อนภายใต้เงามืดและความลับ ดูเหมือนจะมีความสามารถในการหลบหนีจากการจับกุมอย่างไม่ธรรมดา วิธีการของเขาเป็นปริศนาเช่นเดียวกับความสยดสยอง ทุกการฆ่ากลายเป็นการแสดงที่น่าขนลุก ศิลปะที่บิดเบี้ยวที่เขาสร้างขึ้นในถนนของไวท์แปแซ กลายเป็นผลงานที่เต็มไปด้วยเลือดและความสยดสยองของคนในลอนดอน ในหมู่พวกที่กลัวนะครับ ก็จะจับกลุ่มกันโดยมีแกนนำคือเอลิส หญิงสาวที่ทำงานเป็นช่างเย็บผ้า ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความยากจนและความหวาดกลัว การถูกคุกคามของแจ็ค ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความยากจนและความหวาดกลัวจากการคุกคามของแจ็ค เพื่อนของเธอถูกฆ่าตายไปแล้ว และความหวาดกลัวของเธอนั้นเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ค่ำคืนหนึ่ง ในขณะที่เอลิสเดินกลับบ้านจากโรงงาน เธอถูกขวางโดยบุคคลในเสื้อโค้ทสีดำ ใบหน้าของเขาถูกปกคลุมด้วยเงาของถนนแคบๆ และความเย็นเฉียบวิ่งผ่านร่างของเธอ เธอเร่งฝีเท้าแต่บุคคลนั้นก็ไล่ตามมาติดๆ ความกลัวของเอลิสพุ่งถึงขีดสุด และเธอก็รีบวิ่งไปยังที่พักของเธอ เมื่อเธอใกล้ถึงบ้านแล้ว เธอก็พบว่าบุคคลนั้นไม่ตามมาแล้ว ความโล่งใจชั่วขณะหนึ่งพัดผ่านจากเธอไป แต่กลับถูกทำร้ายโดยเสียงที่น่าสะพรึงกลัว เสียงหัวเราะต่ำๆ <laughs> เอลิสหันกลับไปมองที่ถนน แต่กลับเห็นแต่ความว่างเปล่า เอลิสจึงตัดสินใจที่จะสืบสวนรูปแบบการฆ่าของแจ็ค ซึ่งนำเธอไปสู่การค้นพบสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว เธอค้นพบว่าผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของแจ็คเนี่ย ไม่ได้เชื่อมโยงกันด้วยความยากจนเท่านั้น แต่ยังมีความเชื่อมโยงกันที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น การฆ่าแต่ละครั้งที่มีความเชื่อมโยงกับสังคมที่พยายามเอารัดเอาเปรียบคนจน การสืบสวนของเอลิสเผยให้เห็นว่าแจ็คอาจเป็นสมาชิกของสังคมลับนั่น องค์ประกอบที่บิดเบี้ยวที่มีความโกรธแค้นส่วนตัวต่อผู้ที่ทรยศเขา สังคมนี้เป็นที่รู้จักกันใน การใช้ประโยชน์และการเอารัดเอาเปรียบคนที่อ่อนแอ และความโกรธของแจ็คดูเหมือนจะเป็นรูปแบบที่บิดเบี้ยวของการแก้แค้นนะครับ ในขณะที่เอลิสซึ่งดำดิ่งสู่การค้นหาประวัติของแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ เธอกลับกลายเป็นเป้าหมายของแจ็คซะเอง ดูเหมือนแจ็คเดอะริปเปอร์จะติดตามตัวเธอไปทุกย่างก้าว คืนหนึ่งเอลิสเผชิญหน้ากับแจ็คในซอยที่เขาทำการฆ่า การเผชิญหน้ากันเกิดขึ้นในสถานการณ์เดียวกับที่การกระทำที่โหดร้ายของเขาเกิดขึ้น แจ็คเดอะริปเปอร์ได้เปิดเผยตัวเองไม่เพียงแค่เป็นการฆาตกรรมที่บ้าคลั่ง แต่เป็นสมาชิกของสังคมลับนั่น ซึ่งถูกขับไล่ออกและปล่อยให้ต้องดิ้นรนในความยากจนของถนนไว้แปรแซ ความบ้าคลั่งของแจ็คเกิดความต้องการการแก้แค้น เขาเห็นความโหดร้ายของสังคมลับ และในใจที่บิดเบี้ยวของเขา วิธีเดียวในการชำระโลกจากการคอร์รัปชันคือการใช้ความรุนแรงนั่นเอง ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นวิธีเดียวที่จะทำได้ก็คือแบบนี้แหละครับ การเผชิญหน้าของเอลิสและแจ็คกลายเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด เอลิสซึ่งเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตั้งใจที่จะต่อสู้เพื่อชีวิตของเธอ เพราะเธอนั้นยังไม่อยากตาย การต่อสู้สิ้นสุดลงด้วยเอลิสที่สามารถทำให้แจ็คบาดเจ็บและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ตำรวจได้รับการแจ้งเตือนจากเสียงกรีดร้องของเอลิส ตำรวจได้มาถึงเวลาพอดิบพอดี โดยเห็นแจ็คไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เลยเข้าจับกุมแจ็ค แจ็คเดอะริปเปอร์ถูกส่งตัวไปยังสถานบำบัดจิต ซึ่งเขาได้ใช้เวลาที่เหลือในชีวิตของเขาอยู่กับความบ้าคลั่งของเขา เอลิสแม้จะได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรสตรี แต่เธอถูกทิ้งให้ต้องแบกรับบาดแผลการเผชิญหน้า เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวของแจ็คเดอะริปเปอร์กลายเป็นสัญลักษณ์ของการทุจริตและการเอารัดเอาเปรียบที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวของสังคม เรื่องราวของเอลิสเป็นเครื่องเตือนใจความเปราะบางของมนุษย์ และเส้นบางๆระหว่างความยุติธรรมกับความแก้แค้นถนนไวท์แปแซเนี่ยแม้จะได้รับการฟื้นฟูนะครับแต่ก็ยังคงมีบาดแผลจากอดีต และเสียงสะท้อนของการปกครองของแจ็คยังคงหลอกหลอนถนนนี้ที่เต็มไปด้วยหมอกและเรื่องเล่าของแจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองนะครับ ยังคงเป็นบทที่มืดมนในประวัติศาสตร์ และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความมืดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ในธรรมชาติของมนุษย์นะครับ มนุษย์เนี่ยครับถ้าถูกสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมนะครับ ถ้าถูกสภาพแวดล้อมที่เกิดมาในพ่อแม่ที่มีปัญหาหรือว่าเกิดมาแล้วสภาพแวดล้อมไม่โอเค สังคม โดยรอบไม่โอเคนะครับ ก็อาจจะเกิดเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์คนที่2ได้อีกเหมือนกันนะครับ ศิลปะของการฆ่าและความบ้าคลั่งของฆาตกร โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกด like กด share กด sub ให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะขอให้ทุกคนมีความสุข และอย่าลืมปริศนาและการค้นพบยังรอเราอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย